ไม่รู้จะเริ่มออนไลน์ยังไง ฟังคลิปนี้ krusamtv บอกเลยนะว่าถ้าเกิดคุณอยากจะเข้ามาทำออนไลน์เนี่ย คุณเห็นหลากหลายแบบวิธีการมากมายเลยใช่ไหมบางครั้งก็ขายของออนไลน์ บางครั้งก็ทำระบบเครือข่าย บางครั้งก็ทำ YouTube บางครั้งก็นู่นนี่นั่นมากมาย แต่สิ่งที่ krusamtv สนับสนุนให้คุณทำคือการเป็นเจ้าของธุรกิจด้วยตัวเอง คุณอาจจะมาทำเป็นแม่ค้าออนไลน์ หรือคุณอาจจะมาสอนเป็นครูแบบ krusamtv ก็ได้นะครับผม แต่ว่าสิ่งที่สำคัญในการเลือกเนี่ย ให้คุณเลือกอะไรที่มันถูกจริตของคุณหรือถูกในความรู้สึกดีของคุณ คุณมองเห็นวิธีการที่เขาทำแบบไหน และมันใช่แบบที่คุณต้องการ คุณก็เลือกแบบนั้น อะไรที่ถามใจตัวเองและมันฟู คือสิ่งที่ใช่ เลือกสิ่งนั้นให้กับตัวเองนะครับ ถ้าเกิดคุณชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์แบ่งปันไปให้เพื่อนๆที่คุณรักนะ และถ้าเกิดคุณชอบความรู้ดีๆในการพัฒนาตัวเอง ในการสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์ด้วยธุรกิจความรู้ ธุรกิจออนไลน์นะครับ หรือแม้กระทั่งการออกหน้ากล้อง ก็สามารถติดตาม krusamtv มาได้เลย และ krusamtv จะเอาความรู้เจ๋งๆมาแบ่งปันเพื่อนๆทุกๆวันอย่างแน่นอน วันนี้ krusamtv ไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย รักทุกคนนะ